สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูออยจะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้จะมีกิจกรรมด้วยกันทั้งหมด สอง กิจกรรมนะคะ กิจกรรมแรกก็คือ พิมพ์ภาพจากฟองสบู่ค่ะ และกิจกรรมที่สอง พิมพ์ภาพจากก้านกล้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเตรียมอุปกรณ์ และดูวิธีการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆจะต้องเตรียมฟองสบู่ก่อนนะคะ ในน้ำนี้นะคะก็จะมีน้ำเปล่า น้ำยาล้างจาน แล้วก็สีน้ำค่ะ แล้วก็มีหลอดด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆจะต้องเป่าฟองสบู่ค่ะ แต่ขั้นตอนนี้นะคะค่อนข้างอันตรายนะคะ ต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลและคอยให้คำแนะนำเด็กๆนะคะ เด็กๆห้ามดูดน้ำขึ้นมานะคะ ว้าว ได้ฟองเยอะเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆนำใบงานนะคะ วางทาบลงไปแบบนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย เห็นไหมคะ เด็กๆจะได้ฟองสบู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆ เด็กๆห้ามดูดน้ำนะคะ เด็กๆทำไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มแผ่นกระดาษ เด็กๆก็จะได้ใบงานเป่าฟองสบู่แบบนี้นะคะ กิจกรรมที่สองนะคะ พิมพ์ภาพจากก้านกล้วยค่ะ อุปกรณ์นะคะ จะมี ก้านกล้วยค่ะ สีน้ำนะคะ เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนคอยช่วยเตรียมอุปกรณ์ให้นะคะ พร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆต้องวางแผนก่อนนะคะ ว่าเด็กๆจะสร้างสรรค์ผลงานเป็นรูปอะไร ให้เด็กๆออกแบบกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเด็กๆออกแบบได้แล้วนะคะ เราก็นำก้านกล้วยนะคะ จุ่มกับสีน้ำนะคะ แบบนี้นะคะเด็ก เสร็จแล้ว กดลงไปเลยนะคะ เด็กๆดูนะคะ ว่าคุณครูออย จะทำเป็นรูปอะไรเอ่ย เด็กๆพอจะมองออกไหมคะ ว่าคุณครูทำเป็นรูปอะไร เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ผลงานของคุณครู วันนี้มีด้วยกันทั้งหมด สอง กิจกรรมนะคะ พิมพ์ภาพจากฟองสบู่ แล้วก็พิมพ์ภาพจากก้านกล้วยนะคะ อันนี้คุณครูทำเป็นรูปอะไรเอ่ย คุณครูออกแบบเป็นรูปดอกไม้ใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถออกแบบเป็นรูปอื่นได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ เอ๊ะในวันพรุ่งนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมอะไรนั้น เด็กๆรอติดตามชมกันนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมถ่ายรูปผลงานมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันบ้างนะคะ วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ